สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเกษตร พบกับคนรักเกษตรนะครับ วันนี้ วันนี้คนรักเกษตรก็มีสาระดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆดูนะครับ บอนสีวัวแดงต้นนี้ ใบเล็ก ใบเล็กใบหยิก เนี่ยครับ อาการของเขาคือใบเล็กไม่ยอมโต แทงหลอดใหม่มาก็เล็ก อันนี้ผมคิดว่าอาจจะมีสาเหตุมาสัก สองอย่างนะครับ เดาไว้ สาเหตุแรก รากอาจจะเดินไม่ดีนะครับ ผมว่า ระบบรากอาจจะไม่ดี อาจจะมีเน่า หรือสาเหตุที่สอง ดิน ดินเราอาจจะไม่ดี ไม่มีสารอาหารเพียงพอที่จะทำให้บอนสีต้นนี้งามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองถอดกระถางดูนะครับ ดูว่ามันเป็นยังไง นี่ครับ การถอดกระถางก็ไม่ยากนะครับ แค่เราเอานิ้วกดเข้าไปที่รูด้านล่างกระถางนะครับ กดขึ้นมานิดหน่อย กดมานิดหน่อยแล้วเราก็ฟั่มกระถางลง เอามือรองไว้นะครับ นี่ครับ ก็ออกแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดินมันเป็นยังไง รากมันเป็นยังไง มันถึงไม่ยอมโตไม่ยอมใบใหญ่สักที นี่ครับ แกะดินออกดูเลยครับ อ่าระบบรากก็ดีนะครับ ระบบรากดีแต่ดินอาจจะไม่มีสารอาหาร เดี๋ยววันนี้ผมก็จะทำการเปลี่ยนดินนะครับ และนี่ครับดินที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ เพื่อที่จะนำมาเปลี่ยนกับต้นบอนสีวัวแดงนะครับ ดินตัวนี้เป็นดินที่ผมเอาเปลือกทุเรียนเปลือกขนุนไปกองทิ้งไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วผมได้ขายขนุนแล้วก็ขายทุเรียน ก็เลยมีเปลือกจำนวนมหาศาล ผมก็เลยไปกองทิ้งไว้หลังบ้าน พอมาปีนี้ไปดูอีกที ดูมันกลายเป็นดินแล้ว ผมก็ว่าดินตัวนี้แหละน่าจะเอามาปลูกต้นไม้ได้ดี แล้วผมก็เอามาผสมกับไอ้ขุยมะพร้าว เป็นขุยมะพร้าวละเอียดนะครับ ขุยมะพร้าวกับไอ้แกบดำนะครับ ขุยมะพร้าวก็เพิ่มความชุ่มชื้นในดินให้ดินเก็บความชุ่มชื้นได้นาน แกบดำก็ ให้ดินมันโปร่งครับ น้ำไม่ขัง น้ำไหลได้ง่าย นี่ครับ ผมก็เอาต้นบอนสีนะครับ ใส่ในกระถางที่ผมเตรียมไว้นะครับ แล้วก็เอาดิน เอาดินสูตรผสมของผมเนี่ยนะครับ ใส่ลงไปให้เต็มกระถาง ทดลองดูนะครับ อาจจะเป็นดินก็ได้ อาจจะเป็นดินไม่มีสารอาหารทำให้ต้นบอนสีของผมต้นนี้ใบเล็ก ไม่ยอมโตสักที ลองดูนะครับ นี่ครับใส่ลงไปให้เต็มกระถางแล้วก็ เอาไอ้ กาบมะพร้าวสับชิ้นใหญ่นี่แหละครับ โรยหน้ากระถาง เผื่อเวลารดน้ำดินมันจะได้ไม่กระเด็นออก เอาปิดหน้ากระถางไว้นะครับ แล้วก็เอาไปรดน้ำนะครับ รดน้ำให้ชุ่ม เดี๋ยวอีก เจ็ดวันมาดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะมีอาการดีขึ้นหรือเปล่า และนี่ครับหลังจากเจ็ดวันที่ผมได้ทำการเปลี่ยนดินนะครับ ดูครับ รู้สึกว่ามันจะใบใหญ่ขึ้นนะครับ ใบใหญ่สีสดขึ้น นี่ครับในรูปเล็กเป็น ต้นบอนสีก่อนที่จะทำการเปลี่ยนดิน ก็เทียบกันของเก่าก็รู้สึกว่าใบเล็กเนาะ ใบเล็กของใหม่เนี่ยใบใหญ่แล้วก็มีหลอดใหม่แทงขึ้นมาด้วยครับมีใบหนึ่งใบแทงขึ้นมาใหม่ สีของใบก็ดูชัดเจนขึ้นนะครับสีเข้มสีสวยใบสดใบใหญ่ นี่นะครับหากต้นบอนสีของใครมีอาการลักษณะใบหยิกใบไม่โต ไม่ยอมโตสักทีใบเล็ก ก็เพื่อนๆก็คิดเลยนะครับสาเหตุน่าจะมาจากดินนี่แหละครับสารอาหารไม่เพียงพอ ทำการเปลี่ยนดินให้เขาเลย แล้วก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปกัน แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เผื่อเราจะได้มาพบกันใหม่กับ เรื่องดีๆสาระดีๆแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณมากครับ